ล่าง
แล้วโอ้ย
ฟัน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 ถีบลงมาเอาละฟันไปเกี่ยวล่างฟันขวาหลบได้โอ้โห
โอ้ ย เฮ้ย
เป็นยังไงล่ะหลบได้ฝีมือระดับ
โอ้โห ดูดูถูกเขาไม่ได้นะดูถูกเขาไม่ได้นะ
ระดับตำนานนี่ฟันมารับโดนรับล่างฟันหัวฟันคอข้างข้างข้างบนนี่แน่รับบนข้างบนข้างบนข้างข้างแทงไปหลบมาหลบซ้ายหลบขวาหลบได้โอ้ย
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
เกือบไปแล้วกระเดือกออกมากองกระเดือก
โอ้ย เสียงคอหอย เสียงคอหอย
เออกระเดือกออกมากองอยู่บนพื้นซีคอนสแควร์เอาละครับนี่นะไปฟันเข้าไปนี่เกี่ยวข้างบนฟันข้างล่างข้างบนข้างบนข้างล่างนี่รับล่างรับบนหลบได้ข้างบนข้างล่างนี่แหละนี่แหละตีกระเด้งออกมาเอาละฟันเข้าไปหลบมาหลบไปหลบโอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ ยเฮ้ย เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเสียวเลยโอ้โหนี่ผมยังมี
เฮ้ย ขาขาดไหมขาขาดไหมโอ้โห
โอ้นี่ผมยังมีสมรรถภาพอยู่เนี่ยยังเสียวอยู่นะครับ
นี่ฮะ นี่นะโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับพิษสงของวิชาอาวุธไทยโบราณนะครับดูโอ้โหไม่ได้ดาบต่อดาบเจอกัน
แหม นี่แน่ฟันเลยรับข้างบนนี่แน่ฟันเกี่ยวรับมานี่แน่ฟันตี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 หลบแล้ว
เฮ้ยใช่ เฮ้ยหมดแล้ว
ไม่มีเหลือรับข้างบนข้างล่างนี่แน่โอ้โห
เอาวะเฮ้ย โอ้ ยหมดแล้ว
ข้างล่างข้างบนข้างบนสอกเข้าไป
โอ้ ยสองสับไปที
ฟันฟันฟันเกี่ยวมาหลบได้หลบได้หลบได้จับไงปลดออกแล้วไม่เหลืออะไรแล้วว่ายังไงเตะหลบเฮ้ยกูแก่แล้วฉีกฉีกขากูฉีกแล้วฉีกฉีกอย่าอย่านะฉีกฉีก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เฮ้ย เฮ้ย ยัดกลับโอ้โห เอาแล้วโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยขาเดียวเว้ยเอาไม่ถึงเว้ย เออเออเออ
นี่แหละนี่แหละโอ้ยฉีกเข้าไปหนึ่งที
สับศอกเข้าไปแล้วทีบเข้าไปแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้ยครับโอ้โหสุดยอดครับนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วย
โอ้โห นี่ฮะ ฟันมารู้สึกวันนี้แบบจะอ่อนแรงสุด
โอ้
สิบสิบเอ็ดฟันแล้ว อ่า
แม่สิบเอ็ดวัน
ดูไม่ไหว
บอกว่าตอนนี้นะ
ผม ผมดูแล้วแบบโอ้อาการแย่ตลอดสิบเอ็ดวัน
กรอบ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงทำไม
นะฮะ ทำไมฮะทำไมฮะ
ทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้น ไม่เล่นแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
เอางอนแล้วเหรอ
ก็แซวนิดหน่อย มาฮะ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เล่นแล้วเหรอโอ้ยไม่ยอมเล่น
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาเอา เอาไปไปเล่นเองเลย
เล่น ผมต้องพาก
ผม
เดี๋ยวผมพากให้
โอ้ยโอ้โหมีคนภาคก่อน
ขอเสียงตบมือนะครับผม
โอ้ย